เอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ในเกม
ไป
Attact on Titan เย่มามามาไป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 
เปิดเลย
เปิดแม่ง
ไปเลยไปเลย
ตามแม่ง
แล้วไม่โซแล
ตัวจัดเลย้ตัวแรกอ่ะ
ว โห
จัดเลยจัดเลยตัวแรก
พัน ขี้ไทย
โอ้โคตรโหดใครฆ่า
กูเนี่ยแหละ
เอื้อโดนจับช่วยคอยด้วย
กูเนี่ยแหละ
ช่วยคอยด้วยเก่งมากขอบคุณมากใครฆ่าขอบคุณมาก
กูเนี่ยแหละโอเค อีกตัวหนึ่งอ่ะนั่นไงเจอละ
เล่นด่านนี้ไปเล่นแบบเว็บๆนะ
มานี่น้องมานี่
เอาสักถ้าถ้าถึงสักประมาณห้าเวฟก็พอเนาะ
มานี่
เดี๋ยวอาจจะอาจยาว
อือฮึ
มานี่มานี่โอ้ยมานี่สิ
เกิน
มานี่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 
อะไรอ่ะไททันตัวเดียวทำไมฆ่ากัน
เออ
อืมเรียบร้อย
ต้องช่วยกันฆ่าหลายคน
โอ้อะไรวะใครแม่งแย่ง
มา เวฟสองกูเนี่ยแหละ
อะไรนั่นไงวิปริตมาหนึ่งวิปริตมาหนึ่งเดี๋ยวฟันขาให้
ไอ้ โคตรเกลียดวิปริตเลย
หน้ามันตลกมากเลย เดี๋ยวฟันขาให้โอเคลงละจัดเลย
จะรู้ไหมเนี่ย
เขาไปหาตัวอื่นดีกว่าพวกนี้ชอบแย่งกัน
โอเค นั่นไงตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะ
มึงจะแย่งอะไรอีกเนี่ย
ไม่ได้แย่งช่วยกัน
โอ้ช่วยเหี้ยเลยเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลย โอ้ขอตัวนั้นขอผมขาวแล้วกันยา เฮ้ยขออันนี้ขอพูดตรงๆไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่โรคจิตปะวะ
อะไรก็ช่วยกันฆ่า หืนก็หายไททัน
เฮ้ยขอตัวดำขอตัวดำขอตัวดำ
เขาบอกเขาบอกว่าช่วยกันฆ่าแล้วไม่แย่งกันฆ่า
อีกห้าตัวอีกห้าตัว
เออไม่แย่งกันฆ่าปะวะ
เฮ้ยเจอว่ะ วิปริตมาว่ะ แอนตูดมาเลยเนาะ
แอนตู แอนตู
ช่วยด้วยวิปริตเขียด
แอนตูคนที่ฆ่าเขียนด้วยตัวตัวเอง
อย่ามีใครลาดกูนะเว้ย
มึงอะชอบล้าฟอร์ม
จริงเหรอ ช่วยด้วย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 วิปริตวิปริตติดตูดมา
ไม่มีอะ
โอ้ยดิวิปริตมึงก็ฟันขามันก่อนดี
ถามไม่ซีอยากอยู่
โอ้ยทำไงดี
ฮะ
เอาฟันขาทิ้งก่อน
ถามไม่ขอประทานอยู่ขอไม่ต้องเลย
แก๊สหมดแก๊สจะหมดแก๊สจะหมดแก๊สจะหมด
ถามไม่รู้
ฟันขาทิ้งอะเนี่ย
ฟันขาไม่เป็นเหรอฮะเดี๋ยวฟันให้อะ
ไม่ไม่
อืม
ล้มละ
ฆ่าเองแม่งเลย
มันก็ฟันคอ
ฆ่าเอง
เอ้ยระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
เออแค่นั้นแหละเออต้องฟันเอ
ระวังหลัง้ระวังหลังมาระวังหลังมา
ย
หลังมากูไตหามันอยู่
ตายตาย
โอ้คำหยาบอีกละ
อื
เออ
ม
นายนี่คำหยาบบาเลยนะท็อป
อะไรวะ
ไม่ไม่
มาแล้วอีกตัวมาแล้วอีกตัว
ถ้าคลิปเราติดเรทก็ขออภัยนะคะเพราะไอ้ไอ้พวกนี้มันมันไม่ใช่คนดีไงมันเป็นคนชั่ว
แก๊ส
อืมอืมอืม
พวกคนชั่ว คนชั่วหลายเอ้ยเดี๋ยวโดนงับ
เดี๋ยวฟอร์ม คือแก๊สพวกมึงหมดบ้างปะวะ
ไม่หมดไม่หมด
อืม
แก๊สกูหมดโคตรเร็วเลย
เปลี่ยนไม้มีดกี่ตัวอะไรเปลี่ยนไม้มีดกี่ตัวอะไร
กด อาร์
อืม อืมจับยากจังวะตัวเฮียเนี่ย
ตัวเดียว ช่วยกัน
อืม
เออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนั้นใครอ่ะใครสู้อยู่อ่ะ
อืม เฮ้ยขอไปเปลี่ยนแก๊สก่อนก็แล้วกัน แก๊สอยู่ไหน
แก๊สจะหมดแล้วเหรอ
แก๊สแก๊สอยู่ไหนวะเนี่ยแก๊สอะ
เฮ้ยมีดกูหายเนี่ยมีดมีดพังละ
ก็เปลี่ยนสี
ใช้มีดเปิงจัง
มีดจะพังแล้ว มีดหลอดแดงเลยเนี่ย
เราคือ มีดนึงอ่ะเราเราเราเล่นแบบโคตรประหยัดเลย
ทำไมอ่ะ
ใช้ท่านห้าตัวใช้มีดอันเดียวอ่ะ
ก็รู้นะ
เจอแล้วไททัน
โอ้ยสองตัวหน้าหล่อมาเชียว เอฟ สี่มันน้อยไปฟอร์มเอาเว็บเท่าที่จะทำได้เลยว่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ไงอ่ะ
มาแล้วถ้าเราตายกันหมดเมื่อไหร่ก็
จะเปลี่ยนมีดยังไง
จบเนาะ
เออ
กว่าเราจะตายกันหมด
กดเปลี่ยนได้
เดี๋ยวก่อนกูว่า
กดเปลี่ยนมีด
กี่ทีละ
จำได้
ได้นะเอื้อตาย
เท่าที่กูจำได้
โดนแดก
ว่ามีดจะแหก <laughs> มีดจะบึ้มแล้ว
กี่นาทีฟอร์ม
เอ่อ ตอนนี้ โอ้อันนี้เว็บอะไรเนี่ย เอฟ สี่
เอฟ สี่เลย มันเร็วไงพวกเราเยอะอะ
อื้อ ใครรู้ค่ะ